สำหรับวิธีที่เราจะใช้โค้ดภาษา Dart ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเว็บ QuickType ของเราเนี่ย เราสามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Copy Code ที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม Copy Code เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกลับมาที่ตัวโปรเจกต์ของเรา ซึ่งในที่นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราได้ทำการสร้างไฟล์ Dart เอาไว้ ชื่อว่า COVID Today Result นั่นเอง ตรงจุดนี้เราจะทำการวางโค้ดที่ Copy มาลงไปครับ ซึ่งสังเกตเห็นว่าตัวของโค้ดเนี่ยจะมีส่วนที่น่าสนใจอยู่ 2 บรรทัดนะครับ คือส่วนของ COVID Today Result from JSON เป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ฟังก์ชันตัวนี้รับค่าเป็น string นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ COVID Today Result to JSON นะครับ จะรับค่าตัวแปรที่เป็น Object ของ class COVID Today Result เข้ามา ซึ่งในจุดนี้เราสามารถที่จะเอาตัวฟังก์ชัน COVID Today Result from JSON เนี่ยมาใช้ในตัวโปรเจกต์ของเราได้ ดังนั้นเมื่อเราทำการวางโค้ดของเราลงมาในไฟล์ที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมทำการบันทึกไฟล์นะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ไฟล์ main ซึ่งเป็นไฟล์ที่เราจะทำการเรียกใช้เจ้า COVID Today Result ของเรานั่นเอง ดังนั้นในที่นี้ในส่วนด้านบนนะครับ เราจะทำการเขียนคำสั่ง import นะ package COVID Today Result ของเรานั่นเองนะครับดังนั้นจุดนี้จะมี COVID Today เสร็จแล้วเราก็เรียกเป็น COVID Today Result dot dart นะครับนี่ตัวนี้นั่นเองและในจุดนี้เองในไฟล์ main ของเราก็พร้อมที่จะเรียกใช้โค้ดที่ถูก Copy มาวางไว้จากเว็บ QuickType.io ของเราแล้วครับ ซึ่งในที่นี้เราจะเรียกใช้ตัวฟังก์ชัน COVID Today Result from JSON เพื่อแปลงค่าที่เป็นข้อความ JSON ให้กลายเป็นตัว Object ของ class COVID Today Result ที่มีข้อมูลตามที่เราได้รับมาจากเว็บ API ครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของโค้ชพลนะครับดังนั้นถ้าเกิดชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดอยากติดตามคลิปต่อไปของโค้ชพลก็สามารถที่จะกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนโค้ชพลเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ที่โค้ชพลออกแบบไว้เป็นอย่างดี จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ